สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ นะครับวันนี้ก็มี เอฟ ซี นะครับได้ขอหุ้นเกี่ยวกับ นะครับผลิตภัณฑ์ ความสวยความงามนะครับมาฝากเพื่อนๆกันนะครับเราก็ จะมาพิจารณาในส่วนของงบการเงินแล้วก็ แนวทางนะครับที่พอจะมีความเป็นไปได้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ดูลักษณะธุรกิจกันก่อนนะครับว่าบริษัทนะครับ คิสนะครับ บริษัท โรจูคิสอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนนะครับลักษณะธุรกิจก็เป็นผู้นะครับ ประกอบการที่พัฒนานะครับจ้างผลิตและก็จัดจำหน่ายนะครับผลิตภัณฑ์ด้านความงาม และก็สุขภาพนะครับภายใต้แบรนด์ของบริษัทนะครับ มีสินค้าเนี่ยนะครับมากกว่าสองร้อยรายการนะครับ คราวนี้นะครับถ้าเราพิจารณาจาก Market Cap ปัจจุบันเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านนะครับราคาตอนนี้อยู่ที่ สองบาทแปดสิบ ถ้าเราคิด Market Cap จากนะครับ ไอ พี โอ ก็จะอยู่ราวๆ ห้าพัน กว่าล้านนะครับ ห้าพัน กว่าล้าน คราวนี้ถ้าเราดูนะครับในการ ไอ พี โอ เข้ามาเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผ่านมา สี่ ปีเนี่ยนะครับ ถือว่านะครับยังขายได้มากๆเลยนะครับได้ราคาแพงหูฉี่เลยนะครับ สำหรับ หนึ่งในห้าความหมายของคำว่า ไอ พี โอ เนี่ยนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับต้นทุน ห้าสิบ สตางค์แต่ว่าเอามาขายในตลาดหลักทรัพย์ได้ถึง เก้า บาท นะครับ เก้า บาท หมายความว่า กลายเป็น สิบแปด เท่าเลยนะครับ สิบแปด เท่าหมายความว่า นะครับสินค้าราคาหนึ่งร้อยบาทเนี่ย นะครับเขาเอามาขายให้ หมู่นะครับคนที่ซื้อ ไอ พี โอ เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เพื่อนๆว่าต้นทุนของเขาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเขาขายได้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเขาได้กำไรเท่าไหร่เขาได้กำไร หนึ่งพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เวลาเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเพราะว่าต้นทุนของผู้ก่อการหรือผู้จัดตั้งบริษัทเนี่ย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยของเขาต้นทุนอยู่ที่ห้าสิบสตางค์นะครับห้าสิบสตางค์ แล้วคราวนี้พอมันอยู่ในเรื่องของความสวยความงามเนี่ยมันขายได้แพงจริงนะครับ อย่างหุ้น หารนะครับมุกดาหารโรงพยาบาลมุกดาหารนะครับ ไอ พี โอ เข้ามาเนี่ยนะครับ มันทำกำไรไม่ได้สูงเลยนะครับนอกจากปั่นขึ้นไปนะครับเป็นสอง สองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ภายในวันเดียวแล้วมีผู้บริหารเทขายหุ้นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าตอนนั้นนะอย่างราคาพาห้าสิบสตางค์ นะครับต้นทุนเขาห้าสิบสตางค์เขาเอามา ไอ พี โอ เข้ามาเจ็ดสิบสตางค์เนี่ยเพื่อนๆลองคิดดู ไอ พี โอ เข้ามาแค่ เจ็ดสิบ สตางค์ถามว่าคว้ากำไรไปเท่าไหร่นะครับนิดหน่อยเองแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับคุณก่อตั้งโรงพยาบาลมากี่กี่ปีนะครับเออแต่เอามาขายในตลาดมันมันมันหมดเสน่ห์ไปแต่ตรงเรื่องของความสวยความงามเสน่ห์มันยังมีอยู่นะครับแล้วคราวนี้ราคามันหลุดกรอบจาก ไอ พี โอ ลงมาเยอะมากเลยนะครับเยอะจริงๆตอนนี้เหลือแค่สองบาทแปดสิบเห็นไหมนั้นหุ้น ไอ พี โอ จึงขอสงวนไว้ให้กับผู้ที่เชี่ยวชาญแล้วก็ สงวนไว้ให้กับคนที่เป็นวงในมากกว่านะครับไม่แนะนำสำหรับนักลงทุนมือใหม่แล้วก็ผู้ที่ไม่ได้เชี่ยวชาญนะครับแต่ว่าพอราคามันลงมาปุ๊บเนี่ยนะครับเรามาพิจารณานะครับโดยตัวเลขแล้วมันมันน่าสนใจหรือไม่นะครับเราก็ถือโอกาสเนี้ยมาพิจารณากันนะครับ ข้อแรกก่อนก็ นะครับ Enterprise Value นะครับมูลค่ากิจการเนี่ยเมื่อเทียบกับกำไรที่กิจการทำได้ ก่อนดอกเบี้ยและภาษีแล้วก็ค่าเสื่อมราคาค่าตัดจำหน่ายนะครับอันนี้ก็มีส่วนลดประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มี discount อยู่นะครับมีส่วนลดประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับในระดับหนึ่งนะครับเห็นไหมครับขนาดราคาหลุดจากเก้าบาทลงมาเหลือสองบาทแปดสิบจาก ไอ พี โอ นะอ่า Price to book value มูลค่าตามบัญชีก็ยังมีพรีเมียมอยู่นิดหน่อยนะครับคราวนี้เรามาพิจารณาในกรอบราคาสูงสุดต่ำสุดนะครับในรอบห้าสิบสองสัปดาห์เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าสูงสุดห้าบาทสามสิบ นะครับลงไปต่ำสุดสองบาทแปดสิบสี่วันนี้สองบาทแปดสิบแล้วนะครับคราวนี้มันมาลงอยู่ในกรอบล่างนะครับ อ่า เอฟ ซี ท่านนั้นบอกว่าเอ๊ะงบการเงินเนี่ยโดยเฉพาะงบกระแสเงินสดเนี่ยดูไม่จืดเลยอย่างเงี้ยเราก็เลยจะมาพิจารณากันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของอ่าหุ้นตัวเนี้ยนะครับ หุ้นตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะในส่วนของงบการเงินนะครับ มีในส่วนของเจ้าหนี้การค้าหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านนะครับหนี้สินรวมทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้าล้านนะครับหนี้สินรวมทั้งบริษัทเลยนะครับ เวลาเราหักเจ้าหนี้การค้าออก หนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยหรืออะไรต่างๆเนี่ย เพื่อนๆลองดูนะครับมันก็อยู่ที่ประมาณสามสิบห้าล้านแสดงว่าสามสิบห้าล้านเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของถามว่ามีภาระดอกเบี้ยไหมหนี้สินนะครับถ้าดูจากตรงนี้ก็ไม่มีนะครับมันจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์พนักงานเรื่องของประกันเรื่องของแท็กนะครับเรื่องของภาษีเท่านั้นเองนะครับสรุปแล้วหนี้สินระยะยาวนะครับหนี้สินระยะยาวนี่ก็เราเห็นน้อยมากนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับถ้าพูดตามตรงก็ดูจากตัวเลขแล้วมันไม่มีนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับงบแสดงฐานะทางการเงินหรืองบดุลนะครับเราก็ดูตัวแรกนะครับสภาพคล่อง ซี อาร์ นะครับ ซี อาร์ เราต้องการมากกว่าหรือเท่ากับสองขึ้นไปนะครับสองเท่าขึ้นไป บริษัทเนี้ยนะครับเข้ามาก็อยู่ในช่วงที่เพื่อนๆลองดูนะครับ สภาพคล่องเนี่ยสี่เท่าห้าเท่านะครับปีล่าสุดห้าเท่าอัตราส่วน ดี อี นะครับ ดี อี ต่ำไหมนะครับต่ำกว่าหนึ่งเยอะไหมต่ำกว่าหนึ่งเยอะเลย เราก็มาดูในส่วนของคุณภาพว่าเอ๊งบแสดงฐานะทางการเงินเนี่ยฐานะทางการเงินของเขาเนี่ยสุขภาพแข็งแกร่งหรืออ่อนแออันนี้อยู่ในระดับยอดยอดเยี่ยมเลยนะครับเราก็มาดูว่ามันมีคุณภาพไหมนะครับเห็นไหมครับเงินไหลเข้าสู่กิจการเนี่ยใช้ระยะเวลานะครับหลายเดือนอยู่นะครับประมาณสามเดือนสามเดือนสี่เดือนนะครับประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ ตีไว้สี่เดือนนะง่ายๆเลยนะครับ สามถึงสี่ เดือนแล้วเงินไหลออกจากบริษัทนะก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือนเหมือนกันนะครับประมาณ สามถึงสี่ เดือนเหมือนกันมีเลยสี่เดือนไปด้วยก็มีนะครับบางปีนะครับปีหกหกเนี่ยนะครับอันนี้เราดูจากตรงนี้แล้วนะครับเงินไหลเข้าสู่กิจการนะครับแล้วเงินไหลออกเนี่ยนะครับ มีเวลานะครับห่างกันไม่มากเท่าไหร่นะครับก็ได้มาปุ๊บเนี่ยนะครับได้มาปุ๊บก็ออกไปนะครับมันในส่วนของสภาพคล่องตรงนี้ก็เหลือเฟือนะครับหมายความว่าเอาตัวรอดได้สบายเลยเพราะว่าเขามีเงินสดนะครับเยอะนะครับสภาพคล่องดีนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องของรายได้ที่เข้ามาช้าอย่างเงี้ยนะครับเขาสี่รอบห้ารอบเนี่ยฉะนั้นนะครับตรงเนี้ยนะครับถึง จะเป็นลักษณะธุรกิจที่กว่าเงินจะเข้าสู่กิจการสามเดือนสี่เดือนนะครับแต่ว่ากว่าเงินจะเอาไปให้เจ้าหนี้การค้าก็สามเดือนสี่เดือนเหมือนกันนะครับก็ถือว่าสูสีกันนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ดึงเชงนะครับเจ้าหนี้การค้าเยอะก็นะครับอิงอาศัยพึ่งซึ่งกันและกันนะครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อันนี้ในส่วนของ งบกระแสเงินสดที่ เอฟ ซี บอกว่าในส่วนของ งบ จากกิจกรรมการดำเนินงานเนี่ยดูไม่จืดเลยนะครับมันก็ถ้าเราดูนะครับปีหกสี่เนี่ยมันเพิ่งเข้า ไอ พี โอ เข้ามาใช่ไหมครับปีหกห้าเราก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่า รายได้ นะครับบริษัททำธุรกิจกิจการทำธุรกิจแล้วมันมีรายได้เข้ามานะครับเยอะไหมนะครับปีหกหกเนี่ยนะครับ กิจกรรมการดำเนินงานเนี่ยนะครับเงินสด สุทธิเนี่ย นะครับน้อยน้อยมากๆเลยนะครับน้อยมากๆก็มี ลดลงไปนะครับจากปีหกห้าเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นตัวเลขนี้นะครับแต่ปีต่อมาก็ทำได้ได้ดีมากๆนะครับเออจาก จากปีก่อนหน้านั้นสองปีเนี่ยนะครับถือว่าทำได้แบบดีนะครับทำได้ดีเลยในปีหกเจ็ดที่ผ่านมาถือว่าทำได้ดีในส่วนของงบกิจกรรมการลงทุนนะครับมีปีนี้แหละปีหกห้าเนี่ยนะครับ อ่า ลงทุนเยอะนะครับแต่ว่าเงินสดสุทธิจากกิจกรรมดำเนินงานเนี่ยนะครับน้อยกว่าอย่างเงี้ยนะครับแต่ปีต่อมานะครับเพราะว่าลงทุนหนักไปแล้วนะครับเป็นลักษณะธุรกิจที่ว่าเวลา ไอ พี โอ เข้าใหม่ๆก็อาจจะมีในส่วนของการทำโน่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับร้อยกว่าล้านปีต่อๆมาก็น้อยมากๆนะครับอันนี้ก็เห็นชัดเจนเลยว่านะครับเริ่มเห็นน้ำเห็นเนื้อละนะครับกำไรก็เริ่มขึ้นอันนี้ก็ดูกันยาวๆอย่างเงี้ยนะครับ ในส่วนของ ในส่วนของ ปีนี้นะครับมีนะครับ กิจกรรมการลงทุนเนี่ยมีการขายทรัพย์สินอยู่นะครับขายทรัพย์สินกินอยู่ ในส่วนของกิจกรรมการจัดหาเงินเนี่ยถ้าเป็นลบเนี่ยดีนะครับเป็นเรื่องของการชำระหนี้แล้วก็เรื่องของการจ่ายปันผลอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่า อันนี้ในส่วนของงบกระแสเงินสดนะครับเราดูเป็นภาพรวมนะครับถ้ากิจกรรมการดำเนินงานเป็นบวกดีนะครับกิจกรรมการลงทุนเป็นลบดี นะครับกิจกรรมการจัดหาเงินถ้าเป็นลบดีนะครับชำระหนี้แล้วก็จ่ายปันผลอย่างนี้เน้นหนักไปทางด้านจ่ายปันผลมากกว่านะครับ อันนี้ก็โดยตัวของนะครับงบการเงินนะครับงบแสดงฐานะทางการเงินก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ในส่วนของบริษัทนะครับ โลจูคิสนะครับคราวนี้ในส่วนของ งบ การเงินเนี่ยถ้าเราดูภาพรวมนะครับ สี่ห้า ปีเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเราดูในส่วนนี้นะครับหกบรรทัดเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของหกบรรทัดเนี่ย เอออย่างนี้นะครับ รายได้นะครับปีหกสี่เนี่ยเพิ่ง ไอ พี โอ เข้ามานะครับรายได้อยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกล้านนะครับปีหกห้าก็เก้าร้อยกว่าล้านเพิ่มขึ้นมาประมาณร้อยกว่าล้านนะครับแล้วก็ปีหกหกเนี่ยก็เพิ่มจากปีหกห้านิดหน่อยนะครับแล้วก็ปีหกเจ็ดนะครับอ่าพันกว่าล้านนะครับก็รายได้นะครับยอดขายถือว่าเติบโตขึ้นอยู่ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของบริษัทหลังจาก ไอ พี โอ เข้ามานะครับแต่ว่าถือว่าไม่ได้มากอะไรนะครับแต่ถ้าเราดูจากสี่ปีย้อนหลังเนี่ยนะครับสี่ปีย้อนหลังเนี่ยเติบโตขึ้นสี่ร้อยล้าน สี่ร้อยล้านบาทนะครับถ้าเราเฉลี่ยสามปีสี่ปีเนี่ย เติบยอดขายโตขึ้นปีละเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเห็นว่าอ๋อประมาณร้อยกว่าล้านนะครับ ถ้าถ้าเราดูจากตรงเนี้ยนะครับถือว่าค่อยเป็นค่อยไปอยู่นะครับค่อนข้างจะน่ารักอยู่นะครับคราวนี้เราดูในส่วนของตรงนั้นเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูในส่วนของ ค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ ค่าใช้จ่ายอันนี้รายได้จากการดำเนินงานนะครับแล้วค่าใช้จ่ายต้นทุนและค่าใช้จ่ายนะครับก็โอเคอยู่นะครับ อันนี้ก็มันเพิ่มขึ้นตามยอดขายอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับในส่วนของกำไรสุทธินะเราดูตัวเลขนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดล้านหนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านนะครับ อันเนี้ยเราดูจากนะครับ การเติบโตของกำไรสุทธิก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างนี้เหมือนกันนะครับอ่าอย่างกำไรสุทธิต่อหุ้นใช่ไหมครับยี่สิบสตางค์ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้ว ยี่สิบเจ็ด อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็มองเห็นว่ามันไม่ได้เป็นหุ้นที่มันเติบโตไวนะครับอ่า ตามความคาดหวังที่ ไอ พี โอ เข้ามาถึงนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เก้า เก้า บาทต่อหุ้นนะครับ ราคาก็ปรับตัวลดลงนะครับ คนที่เก็งกำไรน่าจะได้เปรียบอยู่ในส่วนของตอน ไอ พี โอ เข้ามาใหม่ๆนะครับอืม ซื้อ ไอ พี โอ แล้วมันขึ้นไปสิบกว่าบาทอย่างเงี้ยก็เทขายนะครับอ่าอย่างนี้อันนี้ก็จะพอมีกำไรในส่วนของการทำ arbitrage นะครับหุ้น ไอ พี โอ อย่างนี้นะครับแต่ถ้าใครต้นทุนสิบ เก้า บาทนะครับแล้วก็ปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับอันนี้ค่อนข้างเจ็บหนักเลยนะครับ เพราะว่านะครับมันเกิด drawdown นะครับเงินลงทุนเก้าบาทเนี่ยมันเหลือสองบาทกว่าอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าขาดทุนนะครับแต่ถ้าเรามองในส่วนของการพิจารณาเรื่องของการลงทุนณปัจจุบันนะครับเราก็ดูว่าเป็นยังไงนะครับความรู้ความสามารถของผู้บริหารเมื่อกี้เราดูในเรื่องของรายได้ใช่ไหมครับกำไรสุทธิ ก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจอยู่นะครับไม่ได้โตเร็วอะไรนะครับแต่ว่าคราวนี้เรามาดูความรู้ความสามารถของผู้บริหารนะครับ อยู่ในเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ผู้บริหารความรู้ความสามารถอยู่ในระดับดีมากนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับถ้าโดยเฉลี่ยนะครับเราเอาเฉลี่ยนะครับเอาเฉลี่ยกันก็อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉลี่ย สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยอันนี้มี สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ปีหนึ่ง นะครับถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับแล้วการจ่ายปันผลเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า ไอ พี โอ เข้าใหม่ๆจ่ายปันผลไม่ถึงเปอร์เซ็นต์เลยนะครับปีต่อมาเปอร์เซ็นต์กว่านะครับปีหกหก สามเปอร์เซ็นต์ ปีหกเจ็ด สามเปอร์เซ็นต์กว่าแล้วก็ปีล่าสุดเนี่ยนะครับเยอะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย การเติบโตของเงินปันผลถือว่าเห็นภาพอยู่นะครับ เห็นภาพอยู่อันนี้คือคือในส่วนของความมีน้ำใจนะครับหลังจากที่สร้างผลตอบแทนแล้วก็เอามาถึงมือผู้ถือหุ้นด้วยการนำออกจากปันผลนะครับเห็นไหมครับ ราคาแพงมากๆนะครับในช่วงที่เข้ามาใหม่ๆนะครับมูลค่าตามบัญชีเนี่ยแพงไปถึง หกเจ็ด เท่าเลยทีเดียวนะครับปัจจุบันเหลือแค่นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับในส่วนของ price to book value อันนี้ในส่วนของ พี อี นะครับ พี อี เฉลี่ยสามปี ถามว่าเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหม เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ใกล้เคียงนะครับเกินไปนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราดูจากตรงเนี้ยนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับก็ถือว่าสูสีกับสิบห้าปัจจุบัน นะครับอยู่ที่สิบเอ็ดเท่านะครับปีปัจจุบัน อันนี้ถ้าเราพิจารณาจากงบการเงินนะครับ พิจารณาจากภาพรวมทั้งหมดแล้วนะครับก็น่าจะเหมาะกับการซื้อถือลงทุนระยะยาวนะครับสำหรับหุ้น ตัวนี้นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบหุ้นนะครับ ที่จะซื้อถือลงทุนระยะยาวก็ให้ไปอ่านเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของความเสี่ยงนะครับเออในส่วนของส่วนแบ่งทางการตลาดอย่างนี้นะครับ ในส่วนของรายงานประจำปีนั่นแหละนะครับ เพื่อนๆไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูจากงบการเงินแล้วก็มันเข้ามาสู่โหมดของหุ้นที่มันจ่ายปันผลนะครับ ถ้าเราดูจากภาพรวมทั้งหมดนะครับ สี่ห้า ปีแล้วถือว่าตอนเนี้ยนะครับราคามันต่ำลงมานะครับ เปอร์เซ็นต์ปันผลมันเลยสูงนะครับ อันนี้เราดูจากตัวเลขตรงนี้นะครับ ราคามันมันหลุดจาก สิบ บาทนะครับ มันลงมาเหลือ สอง บาทเนี่ยทำให้เปอร์เซ็นต์การจ่ายปันผลมันก็สูงนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจ่ายปันผลไปด้วยนะครับทำให้ราคาหลุดร่วงลงมาในช่วงนี้นะครับ เขาเพิ่งประกาศจ่ายปันผลไปนะครับ แล้วก็ขึ้น เอ็กซ์ ดี ไปเรียบร้อยแล้ว ยี่สิบเจ็ด สิงหานะครับ ก็คือวันนี้ พอขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาวันนี้นะครับทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันร่วงลงไปนะครับ อันนี้ก็อันนี้เราเข้าใจได้นะครับ จ่ายปันผลอยู่ที่ สิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ จ่ายปันผลประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ ราคามันก็หลุดร่วงนะครับ ลงไปนะครับ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ อันนี้ก็เราก็เข้าใจกันนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุน ได้รับเงินแสนเงินล้านแบบมีความเข้าใจนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดี สวัสดีครับ